ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116อีกแล้วครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันแนวทางมา ก็ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ Koko khaing ฟังมาแนวทาง นบนะท่านเน้นนบเน้นหน่วยบนนะ158 158ฝากมา3ตัว ต่อมาครับ ชุดเต็มล่างแสงเดือน 9192 3132 5152 56 96 36ฝากมารวม9ชุด แนวทาง2ตัวล่าง ต่อมาเจ้านี้เลยรสน ฝากมาแนวทางหลักร้อย8 7 6 5 3 2แนวทางหลัก10 5 7 3 0 1แนวทางหลักหน่วย6 7 8 2 3 1อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตเก่าก็ผ่าน ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางอ.กฤษฎา ฝากมาเด่นล่าง4ตัวเดียว และก็ฝากมาคู่40 42 45 40 42 43 45ต่อมาเลยครับท่านเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง กล้วย ฝากมา4และก็ฝากมา43 243 2423เจ้ากล้วยก็ฝากมา อีกหนึ่งแนวทางด้วย ไปต่อกันเลยเจ้านี้ คนมหาแหงนะ คนมหาแหง ฝากมาคู่49 79 19 46 76 16 48 78 18 ฝากมารวม9คู่ ต่อมาเลยเจ้านี้ โคนน้ำคัน ชุดบน 2 3 8 0 5 6 7 3 แถวนะท่าน จัดเข้าชุด 2 8 5 2 8 6 2 8 7 2 0 5 2 0 6 2 0 7 3 8 5 3 0 5 3 8 6 3 0 6 3 8 7 3 0 7 นะท่าน ก็ฝากมาหลายชุด ต่อมาเลยเจ้านี้ พายสีทอง พายสีทองฝากมา ชุดบืนหาม 1 1 8 1 8 8 1 1 8 1 8 8 นะ พายสีทองก็ฝากมา2ชุด เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย ก็ฝากมาแนวทาง4ตัว 4 5 6 7 4 5 6 7 ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็เป็นแนวทาง โบนนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ ธีรา อดีตที่แล้วก็ผ่านคู่28ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา 2 3 2 7 2 0 7 4 7 9 2 4 2 8 7 1 7 5 2 6 2 9 7 3 ตามด้วย78ต่อมาครับเจ้านี้ คิมนะ เจ้าคิมนะ ก็ฝากมา 2 6 8 4 6 8 5 4 8 6 2 1 8 3 5 3 2 8 6 2 6 7 6 0 6 1 6 5 6 8 4 0 3 0 8 0 8 1 0 1 1 3 6 3 8 4 ท่านก็ฝากมาหลายชุดนะ เก็บหน้าจอได้ ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยการก๊อปนะเจ้าการก๊อป ก็ฝากมาอดีตที่แล้วนะใบนี้อดีตที่แล้วฝากมาหลายชุด ก็ผ่านชุด6 7 6 7นะ6 7ก็ผ่านชุด2ตัวล่าง ในตอนใหม่นี้ครับการกรอบพริกขี้หนูฝากมา6 7 7 8 8 9 6 8 7 9 8 5 6 5 6 9 7 5 9 5ก็ ฝากมารวม10คู่ เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ จตุพลนะฝากมาเด่นสอนอบน ฝากมา5 6 7 8 5 6 7 8นะ ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ถ้าผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางของจตุพลนะ เด่นสอนอล่างก็เด่น10หน่วยล่าง3 4 6 9นะ ฝากมา3 4 6 9ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมาคู่2ตัวแล้วก็3ตัว ฝากมา7 1 7 2 7 3 7 4 7 6 8 1 8 2 8 3 8 4 8 6 9 1 9 2 9 3 9 4 9 6ชุด3ตัว2 9 4 6 9 2 4 6 9 2 4 6ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยก็ฝากมาในทัน2ตัวบนเนาะอ.กฤษฎาฝากมาวิ่งบน9ตัวเดียว แล้วก็ฝากมาคู่2ตัวบน9 1 9 6 9 7 9 8 9 1 9 6 9 7 9 8ฝากมา4คู่ ต่อมาเลยเจ้านี้แต้ม10หน่วยบนนะ บ่ายที่2ฝากมาแต้ม 6เต็ม3เต็ม7เต็ม2เต็ม8เต็ม1อดีตที่แล้วก็ผ่านเต็ม2นะ8 2บวกกันก็ได้เต็ม0ในท่านใหม่นี้ก็ฟังมา6 3 7 2 8 1เต็ม10หน่วยบน x ราง
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม